สวัสดีครับ นักตกปลาทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยครับ Ton Friends Fishing นี้ก็เดิมครับตกปลาสนาก วันนี้เราจะเอาคัน ตัวนี้มา test ครับ ตัวนี้นะครับ คาร์บมาสเตอร์นะครับ กกนี่เล็กกว่าก้านบุหรี่อีกนะตัวนี้นะครับ จะเป็น weight ประมาณ 2-4 นะครับผม ก็คือ เอามาลอง test กับปลาสนากดู ผมว่า ทำไมต้องเอาคันที่แบบ คือการตกปลาครับมันมีหลากหลายประเภท มันมีหลากหลายประเภท หลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็ถ้า อย่างสมมุติว่าอะ ลูกค้าถามว่า พี่มันสนุกหรอ มันตกปลาสนากมันสนุกหรอ มันอย่างงู้นอย่างนี้ ผมตกไม่สนุกก็คือ หนึ่งที่ไม่สนุกคืออาจจะเป็นเพราะชุดอุปกรณ์หรือว่า ทางแบบว่า ยังไงอะชุดอุปกรณ์ด้วยหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับ ที่มันไม่ balance กัน แต่เราลองเลือกที่มัน balance กันมันจะสนุกนะครับ เกมกีฬามันการตกปลามันไม่มีขีดจำกัดนะครับ มันไม่หนึ่งมันไม่มีขีดจำกัดที่ว่าจะต้อง กูจะต้องตกเฉพาะนี้ ต้องตกแบบนี้นะ ก็คือทำไมผม ตกได้ อย่าเรียกว่าตกดีกว่าครับเรียกว่าฤดูกาลอะไร เราก็เล่นในนั้นครับ เราจะมีความสุขกับมัน เราอย่าไปแบ่งแยกว่ากูไม่ตกกูไม่อะไร คุณถ้าไม่งั้นมันก็ต้องรอฤดูกาล มันก็จะหงอย ทีนี้เมื่อน้ำน้อยลงพื้นที่การตกปลาน้อยลง ทีนี้เราก็ต้องหาทางออกกับกีฬาที่เรารักใช่ไหมครับ นี้ผมก็เลยเลือกตัวนี้มาลอง test ดูราคาไม่เอาออกเลยนะครับ นี่ครับราคาตัวนี้ก็ไม่ถึง1,000 บาทนะครับเอามาลองเป็น ตรงช่วงปลายจะเป็น solid นะครับ เป็น solid เดี๋ยวผมไม่แน่ solid ครับ solid ด้านปลายเป็น solid เลยนะครับ คันเล็กๆเรียวๆนะครับ ไงเดี๋ยวเราลองชมกัน ดีดิเอายังไม่ได้มัดเหรอ เหยื่อเทพจะลงน้ำแล้ว จึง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 จืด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 5 ไม้ 10 ไม้ย้าย5 ไม้ 10 ไม้ย้าย เป็นไรอ่ะ โอ้โห รอตรงนี้เลยอะโอ้โหหลุดอะ เฮีย โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลยอะ ไอ้เหี้ย โอ้หลุด เห็นแล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงนั้น หลุดบ่อยมากแถวนี้ ไซส์สวยๆครับ ไซส์โตเลยอยู่น้ำแค่ตะตุ่มเองเนี่ย นี่นะครับ กับคัน ครับ มาสเตอร์นะครับ ตัวเล็กๆครับเล่นสนุกสนุกนะครับเหยื่อ UL ตามหาอยู่พักใหญ่ครับเริ่ม มีปลากัดละ ปล่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เห็น action คันสวยๆอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับแต่ข้างหน้ามีเหมือนไล่ลูกปลาอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดู ลองเช็คเฉยๆ วันนี้ลองตั้งดูครับตั้งจะเอา ให้เห็น action คัน ครับโอ้โหน้ำลึก เป็นวัง เลยนะครับ เขียวเลย เขียวชอุ่มชุ่มชื้น เหมาะสำหรับมีตัวอะไรมาฉุดกระชาก เหลือเกิน มีไม่มีเดี๋ยวรู้กัน น้ำลึกครับ โหนี่น้ำลึก แมงปอ มาแล้วก็หายไปเลย โอ้โห ไม่ยอม นี่ครับกระสูบ ครับ กระสูบ การปล่อยฮะ โอ้โหหลุดเฮีย หนักยังใหญ่เลยอ้อย
ขาไม่เร็ว
โดดเลยอ่ะ
ไป สนักไง
หนักโดดเลย
ไอ้ยะไอ้ยะ
อันนี้จีนมันเป็นอะไรเนี่ย เจอสเต็ป เพาะทราย หลุดอีกแล้ว โดดเลยน้ำน้อยๆมันชอบโดดเลย เอาแล้ว ให้มึงมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนมาไปไหนมา
ไปหาสนักมาไม่เจอเลย รอดเชื่อ มาละกืนปกติเนื้อย่างวันนี้อ่ะ
โอ้โหโอ้โหโดน โดน โอ้ตามมาเป็นเส้นเลยอะ เขาบอกว่าท่านใดที่อยู่บริเวณนั้นให้ ผ่าน
เห็นแล้ว
ไหนคำว่าตีไม่ไกลนะ
แต่ว่าไอ้ลุงพระลุงปุ๊บไปไหนแล้ววะ
ที่ไม่น่าหลุดเลยอะ โอ้โหไอทิศ ไอทิศ ไอทิศโลกกู <laughs> จิวจีด กระสูบครับกระสูบ <laughs> ตัวนี้เปิดปล่อยเลยแล้วกันนะครับ